สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง film twenty ช่องนี้มีแต่เรื่องหนัง อยู่กับผมตูนธนกฤษเช่นเคยนะครับ กลับมาพบกันอีกแล้วกับรายการอัปเดตรายได้หนัง รายการที่จะหยิบยกเอาภาพยนตร์ที่หลายคนให้ความสนใจอยู่ มารายงานรายได้ให้ทุกคนได้ทราบกันนะครับ ซึ่งเราก็จะกลับมาพบกันเป็นประจำทุกๆเช้าวันจันทร์ทางช่อง film twenty ที่นี่แหละครับ ดังนั้นใครที่ชื่นชอบคอนเทนต์สไตล์นี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง film twenty ของเราเอาไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ซึ่งก็แน่นอนครับก่อนที่เราจะไปเข้าเนื้อหาของเราในคลิปนี้ก่อนอื่นเลยเราก็ต้องขอขอบคุณพี่ๆน้องๆที่น่ารักที่โดเนทมาสนับสนุนการของเรากันก่อนเลยครับสำหรับในคลิปนี้ต้องขอขอบคุณคุณสุมนตราครับโดเนทมาหนึ่งร้อยบาท คุณณัฐพงศ์สามสิบสามบาท คุณประยงห้าสิบบาท คุณอเดลห้าบาท คุณกิติพงศ์ห้าสิบสามบาท คุณณัฐนิชายี่สิบห้าบาท คุณธนงศักดิ์หนึ่งร้อยบาท คุณคมสันสามสิบบาท คุณอรวรรณยี่สิบเก้าบาทคุณวิภาคหนึ่งร้อยบาท คุณธนวัฒน์สี่สิบสามบาท คุณเทียนชัยสามสิบบาท คุณแสนคมสามสิบบาท คุณวราวุธยี่สิบบาท และคุณวัชรเดชหนึ่งร้อยบาท ขอขอบพระคุณทุกท่านมากๆเลยครับ และสำหรับพี่ๆน้องคนไหนที่อยากจะร่วมสนับสนุนรายการอัปเดตรายได้หนังของเราให้มีต่อๆไปทุกๆสัปดาห์แบบนี้ ก็สามารถโดเนทได้ทางเลขบัญชีที่ขึ้นให้หน้าจอตอนนี้ หรือดูได้จากรายละเอียดที่ผมใส่ไว้ให้ใต้คลิปได้เลยนะครับ เอาละครับ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเข้าเนื้อหาของเราในคลิปนี้กันเลยดีกว่า และสำหรับในคลิปนี้จะเป็นการอัปเดตรายได้ภาพยนตร์ณวันที่ สิบ กรกฎาคม สองพันยี่สิบสาม ใครที่ชื่นชอบและกำลังเชียร์ภาพยนตร์เรื่องไหนอยู่ ไปดูพร้อมกันเลยครับ เรามาเริ่มกันที่ภาพยนตร์เข้าฉายใหม่ประจำสัปดาห์ครับ กับภาพยนตร์เรื่อง Insidious the Red Door วิญญาณตามติดประตูผีผ่านอีกหนึ่งภาพยนตร์แนว horror thriller ผลงานแนวถนัดของบรัมเฮาส์และก็เจมส์วานครับ โดยภาพยนตร์เรื่องนี้เข้าฉายในอเมริกาไปเมื่อวันที่ เจ็ด กรกฎาคม ใช้ทุนสร้างไป สิบหก ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น หกสิบสี่ ล้านเหรียญ เป็นอีกหนึ่งผลงานจากบรัมเฮาส์ที่เปิดตัวอย่างสวยงามนะครับ ทำกำไรได้ตั้งแต่สุดสัปดาห์แรกที่เข้าฉายเลยทีเดียว แล้วก็เรื่องนี้จะเข้าฉายในบ้านเราวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมนี้นะครับ ไปต่อกับเรื่องนี้ครับกับ Sound of Freedom ภาพยนตร์แนวแอคชั่นผลงานจากค่ายเล็กๆที่มีชื่อว่า Angel Studio โดยภาพยนตร์เรื่องนี้เข้าฉายในอเมริกาไปเมื่อวันที่ สี่ กรกฎาคม ใช้ทุนสร้างไป สิบสี่จุดห้า ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น สี่สิบจุดสอง ล้านเหรียญ เรื่องนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องนะครับที่สามารถทำกำไรได้ตั้งแต่สัปดาห์แรกที่เข้าฉายครับ ไปต่อกันที่อีกหนึ่งเรื่องที่เพิ่งเข้าฉายสัปดาห์นี้ครับกับ Joy Ride แก๊งตัวเจ๊เฟียสกีข้ามโลก ผลงานภาพยนตร์แนวคอมเมดี้จากค่ายไลออนเกตที่เข้าฉายในอเมริกาไปเมื่อวันที่ เจ็ด กรกฎาคม โดยภาพยนตร์เรื่องนี้ใช้ทุนสร้างไปทั้งสิ้น สามสิบสอง ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้ว ห้าจุดแปด ล้านเหรียญครับ น่าจะเป็นผลงานภาพยนตร์เข้าฉายใหม่เรื่องเดียวในสัปดาห์นี้ที่ทำรายได้ไปค่อนข้างน้อยครับ เรื่องนี้ก็เข้าฉายในไทยแล้วนะครับ กระแสการตอบรับก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ไปดูเรื่องนี้กันต่อครับ มีหลายคนถามถึงกันเข้ามากับ Resident Evil Dead Island ผีชีวะเวอร์ชันแอนิเมชันจากประเทศญี่ปุ่นครับ ซึ่งก็เข้าฉายไปแค่บางประเทศนะฮะ ประเทศไทยเรานี่เข้าฉายก่อนเพื่อนเลยครับ ในญี่ปุ่นเพิ่งเข้าฉายไปเมื่อวันที่ เจ็ด กรกฎาคมนะครับ ปัจจุบันยังไม่มีการเปิดเผยทุนสร้างแล้วก็เพิ่งจะทำรายได้รวมไปเพียงแค่ สองหมื่นสามร้อยเจ็ดสิบสอง เหรียญเท่านั้นเองครับ คือมันเป็นเวอร์ชันแอนิเมชันนะฮะ ทางโซนี่เขาก็ไม่ค่อยได้ทำการตลาดให้สักเท่าไหร่ครับ แล้วก็ฉายก็ไม่พร้อมกันฮะ ส่วนในบ้านเราเข้าฉายแต่ก็ไม่มีพากย์ไทยนะครับ ดูแล้วสุดท้ายน่าจะทำรายได้ไปไม่เท่าไหร่เลยครับสำหรับ Resident Evil เวอร์ชันนี้ ไปดูเรื่องนี้กันต่อครับกับ Rudy Gillman Teenage Kraken สาวน้อยอสูรทะเล ภาพยนตร์แอนิเมชันแนวแอคชั่นคอมเมดี้ผลงานจากค่าย DreamWorks โดยภาพยนตร์เรื่องนี้เข้าฉายในอเมริกาไปเมื่อวันที่ สามสิบ มิถุนายน ใช้ทุนสร้างไป เจ็ดสิบ ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้ไปเพียงแค่ ยี่สิบหกจุดเจ็ด ล้านเหรียญเท่านั้นเองครับ เรื่องนี้เข้าฉายมา สอง สัปดาห์แล้วครับ แต่ว่ารายได้ก็ยังไม่ใกล้เคียงกับคำว่าคุ้มทุนเอาซะเลยครับ ไปต่อกับเรื่องนี้ครับกับ No Hard Feelings สาวแซบแอปมาอ่อย ภาพยนตร์แนวโรแมนติกคอมเมดี้ผลงานจากค่าย Sony Picture ที่เข้าฉายในอเมริกาไปเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน โดยภาพยนตร์เรื่องนี้ใช้ทุนสร้างไป สี่สิบห้า ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น หกสิบเจ็ดจุดหก ล้านเหรียญ เรื่องนี้ต้องทำรายได้ให้ได้อย่างน้อยประมาณ เก้าสิบ ล้านเหรียญนะครับ ถึงจะคุ้มทุน เพราะว่าต้องแบ่งให้โรงภาพยนตร์ครึ่งหนึ่ง ดูแล้วตอนนี้รายได้ก็ยังคงน่าเป็นห่วงอยู่ครับ ไปดูรายได้เรื่องนี้กันต่อครับกับ The Roundup No Way Out บูระห่ำล่าล้างนรกทุบนรกแตก ภาพยนตร์แอคชั่นสุดระห่ำจากประเทศเกาหลี โดยภาพยนตร์เรื่องนี้เข้าฉายในประเทศเกาหลีไปเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม ปัจจุบันไม่มีการเปิดเผยทุนสร้างนะครับ แล้วก็ทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น เจ็ดสิบเก้าจุดแปด ล้านเหรียญ ไปต่อกับแอนิเมชันเรื่องนี้ครับกับ Elemental ผลงานแอนิเมชันแนวโรแมนติกคอมเมดี้จาก Pixar Studio โดยแอนิเมชันเรื่องนี้เข้าฉายในอเมริกาไปเมื่อวันที่ สิบหก มิถุนายน ใช้ทุนสร้างไปมากถึง สองร้อย ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น ส องร้อยห้าสิบเอ็ดจุดแปด ล้านเหรียญ จริงๆรายได้ก็ไม่ได้น้อยนะครับ แต่ว่าติดอยู่ตรงที่ใช้ทุนสร้างไปค่อนข้างเยอะครับ ถ้าคิดเฉพาะต้องแบ่งให้โรงภาพยนตร์ครึ่งหนึ่งเนี่ย ก็ต้องทำรายได้ให้ได้อย่างน้อยประมาณ สี่ร้อย ล้านเหรียญนะครับ ถึงจะคุ้มทุน ดูแล้วก็ยังค่อนข้างน่าเป็นห่วงครับสำหรับ Elemental ไม่เหมือนเรื่องนี้ครับ สบายหายห่วงไปแล้วกับ Spider-Man Across the Spider-Verse ไอแมงมุมผงาดข้ามจักรวาลแมงมุม ผลงาน Spider-Man Animation จากค่าย Sony Pictures ที่เข้าฉายในอเมริกาไปเมื่อวันที่ สอง มิถุนายน โดยภาพยนตร์เรื่องนี้ใช้ทุนสร้างไป หนึ่งร้อย ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น หกร้อยสี่สิบสองจุดสอง ล้านเหรียญ ก็ได้กำไรไปค่อนข้างเยอะครับในภาคนี้แล้วก็ทำลายสถิติรายได้ของ Spider-Man Into the Spider-Verse ไปเป็นที่เรียบร้อยครับ ส่วนเรื่องนี้ก็น่าจะเอาตัวรอดไปได้แล้วนะครับกับ The Little Mermaid เงือกน้อยผจญภัย ผลงานภาพยนตร์แนวแฟนตาซีจากค่ายดิสนีย์ โดยภาพยนตร์เรื่องนี้เข้าฉายในอเมริกาไปเมื่อวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม ใช้ทุนสร้างไปมากถึง สองร้อยห้าสิบ ล้านเหรียญครับ ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น ห้าร้อยสี่สิบสองจุดหนึ่ง ล้านเหรียญ หนังอาจจะไม่ได้กำไรอะไรมากมายนะครับ แต่ก็อย่างน้อยก็พอเอาตัวรอดไปได้นะครับเรื่องนี้ ไปต่อกันที่ที่สุดแห่งปีครับกับ The Super Mario Bros. Movie ผลงานภาพยนตร์แอนิเมชันแฟนตาซีจากค่าย Universal Pictures ที่สร้างขึ้นจากเกมสุดฮิตของค่าย Nintendo โดยแอนิเมชันเรื่องนี้เข้าฉายในอเมริกาไปเมื่อวันที่ ห้า เมษายน ใช้ทุนสร้างไป หนึ่งร้อย ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบเอ็ดจุดสี่ ล้านเหรียญสัปดาห์ล่าสุด Super Mario เก็บรายได้เพิ่มมาอีกประมาณ สี่ ล้านเหรียญนะครับ ยังคงครองตำแหน่งเป็นภาพยนตร์ที่ทำรายได้สูงสุดในปี สองพันยี่สิบสาม เป็นภาพยนตร์ที่สร้างจากเกมที่ทำรายได้สูงที่สุดในโลก และเป็นภาพยนตร์แอนิเมชันที่ทำรายได้สูงที่สุดในโลกเป็นอันดับสองครับ เป็นรองแค่ Frozen ทู เรื่องเดียวเท่านั้น ซึ่งก็ดูแล้วน่าจะขึ้นไปแซง Frozen ทู ค่อนข้างจะลำบากครับ เพราะว่ารายได้ก็เริ่มจะแผ่วมากๆแล้วครับตอนนี้ เรื่องนี้ก็ยังคงเก็บรายได้เพิ่มได้อีกนิดหน่อยครับกับ Guardians of the Galaxy Volume ทรี Guardian เนี่ยปัจจุบันก็ยังครองตำแหน่งเป็นภาพยนตร์ซูเปอร์ฮีโร่ที่ทำรายได้สูงที่สุดในปี สองพันยี่สิบสาม อยู่นะครับ เข้าฉายตั้งแต่วันที่ ห้า พฤษภาคมแล้ว ใช้ทุนสร้างไป สองร้อยห้าสิบ ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น แปดร้อยสามสิบเก้าจุดแปด ล้านเหรียญ สัปดาห์ล่าสุดเก็บรายได้เพิ่มมาอีกประมาณ สี่ ล้านเหรียญครับ ยังคงครองตำแหน่งเป็นภาพยนตร์ที่ทำรายได้สูงที่สุดเป็นอันดับสองในปี สองพันยี่สิบสาม ครับ แต่ก็ยังคงไม่สามารถทำลายสถิติรายได้เดิมของภาคที่แล้วที่ทำไว้ แปดร้อยหกสิบเก้า ล้านเหรียญได้ครับ ไปต่อกับเรื่องนี้ครับกับ Fast X เร็วแรงทะลุนรก สิบ การกลับมาอีกครั้งของภาพยนตร์แอคชั่นซิ่งระห่ำจากค่าย Universal Picture ที่เข้าฉายไปเมื่อวันที่ สิบเก้า พฤษภาคมครับ โดย Fast ในภาคนี้ใช้ทุนสร้างไปมากถึง สามร้อยสี่สิบ ล้านเหรียญเลยทีเดียว ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น เจ็ดร้อยสองจุดเก้า ล้านเหรียญ Fast X เนี่ยถ้าคิดเฉพาะต้องแบ่งให้โรงภาพยนตร์ครึ่งหนึ่งเนี่ยก็เท่ากับว่ารายได้คุ้มทุนแล้วล่ะครับตอนนี้นะฮะแต่ถ้าพูดถึงกำไรเนี่ยก็อาจจะยังไม่ได้กำไรเป็นเรื่องเป็นราวสักเท่าไหร่ครับแต่ยังไงแฟรนไชส์เข้าไปต่อแน่นอนนะครับ Fast X ยังไงก็ได้ดูภาคต่อไปแน่ๆอยู่แล้วครับ แต่เรื่องนี้ฮะก็ยังไม่แน่ว่าจะไปต่อหรือเปล่าครับกับ Transformers Rise of the Beasts กำเนิดจักรกลอสูรการกลับมาอีกครั้งของภาพยนตร์แอคชั่นไซไฟจากค่าย Paramount Picture ที่สร้างขึ้นจากของเล่นสุดฮิตจากค่าย Hasbro โดย Transformers ในภาคนี้เข้าฉายในอเมริกาไปเมื่อวันที่ เก้า มิถุนายน ใช้ทุนสร้างไป หนึ่งร้อยเก้าสิบห้าถึงสองร้อย ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น สี่ร้อยเจ็ดจุดเจ็ด ล้านเหรียญ Transformers ในภาคนี้ถ้าคิดเฉพาะต้องแบ่งให้โรงภาพยนตร์ครึ่งหนึ่งก็เท่ากับว่าอยู่ในจุดที่คุ้มทุนเรียบร้อยแล้วนะครับ ต้องบอกว่าได้จีนช่วยชีวิตไว้เลยฮะ Transformer เนี่ยทำรายได้ในจีนไปถึง แปดสิบ กว่าล้านเหรียญเลยทีเดียว แต่เท่าที่ดูแล้วเนี่ยก็ในภาคนี้อาจจะทำกำไรได้ไปไม่เท่าไหร่ครับ เพราะรายได้ก็แผ่วลงมากแล้วในสัปดาห์นี้ อนาคตก็ยังไม่แน่ไม่นอนครับว่า Paramount จะไปต่อหรือเปล่าสำหรับแฟรนไชส์ Transformer อาจจะต้องไปลุ้นรายได้ทางฝั่งของเล่นดูนะครับ Transformer ก็ยังพอเอาตัวรอดไปได้นะฮะ แต่ว่าเรื่องนี้ดูแล้วไม่น่ารอดฮะ กับ The Flash หนังเดี่ยวเรื่องแรกของซูเปอร์ฮีโร่สายสปีดจากค่าย DC ครับ ที่เข้าฉายในอเมริกามาตั้งแต่วันที่ สิบหก มิถุนายนแล้วครับ เรื่องนี้ใช้ทุนสร้างไป สองร้อยถึงสองร้อยยี่สิบ ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น สองร้อยหกสิบเอ็ดจุดห้า ล้านเหรียญ เรื่องนี้ถ้าคิดเฉพาะต้องแบ่งให้โรงภาพยนตร์ครึ่งหนึ่งเนี่ยก็ต้องทำรายได้ให้ได้อย่างน้อยประมาณ สี่ร้อยสี่สิบ ล้านเหรียญแล้วครับถึงจะคุ้มทุน ถึงแม้คำวิจารณ์โดยรวมและจะออกมาค่อนข้างดีนะครับสำหรับ The Flash แต่รายได้มันก็พิสูจน์แล้วนะครับว่าสุดท้ายแล้ว The Flash ในเวอร์ชั่นของ Ezra Miller ไม่น่าจะได้ไปต่อแล้วล่ะครับ อีกหนึ่งเรื่องที่ค่อนข้างน่าเป็นห่วงครับ นั่นก็คือ Indiana Jones and the Dial of Destiny กงล้อแห่งโชคชะตา บทสรุปปิดท้ายของภาพยนตร์แอคชั่นผจญภัยในตำนาน ที่เดินทางมายาวนานกว่า สี่สิบสอง ปี โดย Indiana Jones ในภาคนี้เข้าฉายในอเมริกาไปเมื่อวันที่ สามสิบ มิถุนายน ใช้ทุนสร้างไป สองร้อยถึงสองร้อยเก้าสิบห้า ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น สองร้อยสี่สิบเจ็ดจุดเก้า ล้านเหรียญ เรื่องนี้เฉพาะคิดแค่ต้องแบ่งให้โรงภาพยนตร์ครึ่งหนึ่งเนี่ยก็ต้องทำรายได้ให้ได้อย่างน้อยเกือบเกือบหกร้อยล้านเหรียญเข้าไปแล้วครับ ตอนนี้หนังเข้าฉายมาประมาณ สอง สัปดาห์แล้วนะครับ แต่ว่ารายได้ยังไม่ถึงครึ่งทางเลยครับ ก็อาจจะเป็นการปิดฉากตำนานอินเดียนาโจนที่อาจจะไม่ค่อยสวยงามสักเท่าไหร่ครับ กลับมาดูรายได้ภาพยนตร์ไทยบ้านเรากันบ้างครับ สัปดาห์นี้มีภาพยนตร์ไทยเรื่องเดียวนะครับที่มีรายได้ขยับนั่นก็คือภาพยนตร์เรื่อง ลอง ลีฟ เลิฟ ภาพยนตร์โรแมนติกคอมเมดี้ที่เข้าฉายไปเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนครับ ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้นประมาณ สามสิบ ล้านบาท เอาละครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของการอัปเดตรายได้ภาพยนตร์ ณ วันที่ สิบ กรกฎาคม สองพันยี่สิบสาม ใครที่ชื่นชอบและกำลังเชียร์ภาพยนตร์เรื่องไหนอยู่ คอมเมนต์บอกกันได้ใต้คลิปนะครับ และสำหรับในคลิปนี้ผมตูนธนกฤษจากช่อง film twenty ช่องนี้มีแต่เรื่องหนังขอลาไปก่อน ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน ก็กดเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
film twenty ช่องนี้มีแต่เรื่องหนัง